สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panipak Channel ค่ะ คลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกีฬา TAEKWONDO มากขึ้น ถ้าหากใครเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปกันเลย
Okay.
Panipak Channel
กีฬา TAEKWONDO นั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเกาหลี คำว่าเทหมายถึงการโจมตีด้วยเท้า คำว่าควันหมายถึงการโจมตีด้วยมือ คำว่าโดหมายถึงสติและปัญญา เพราะฉะนั้นคำว่า TAEKWONDO ก็หมายถึงการใช้มือและเท้าในการต่อสู้และป้องกันตัวด้วยสติปัญญาค่ะ ลำดับสายในการเล่น TAEKWONDO นั้นจะเริ่มตั้งแต่สายขาว สายเหลือง สายเขียว สายฟ้า สายน้ำตาล สายแดง และสายดำค่ะ ซึ่งในแต่ละสายนั้นก็จะแบ่งย่อยเป็นเหลือง1เหลือง2เขียว1เขียว2แบบนี้ไปจนถึงสายแดงเลยค่ะ แต่ว่าสายดำนั้นก็จะมีเยอะกว่าอีกก็คือมีอีก10ดั้งด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละดั้งนั้นก็มีความสำคัญแตกต่างกันไปค่ะ การแข่งขันกีฬา TAEKWONDO ถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 ก็คือเคียรุกิหรือประเภทต่อสู้ที่นิดเล่นอยู่ค่ะ ส่วนแบบที่ 2 ประเภทพุมเซ่หรือเรียกว่าประเภทไล่ล้ำค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นิดจะมาอธิบายในการแข่งขันประเภทต่อสู้นะคะ เพราะเป็นประเภทที่นิดเล่นและสามารถอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ การแข่งขัน TAEKWONDO ประเภทเคียรุกิหรือต่อสู้จะมีทั้งหมด 3 ยกด้วยกันค่ะ โดยแต่ละยกนั้นจะมีเวลาให้นักกีฬาได้ทำคะแนนอยู่ทั้งหมด 2 นาทีและพักยกละ 1 นาทีค่ะ ใน 3 ยกนั้นถ้าหากนักกีฬาทำคะแนนได้เท่ากันหรือเสมอกันเราจะมาตัดสินในยกที่ 4 ค่ะ หรือเรียกว่ายก Golden Point ซึ่งยกนี้จะแตกต่างจากทั้ง 3 ยก เพราะว่าในยกนี้ใครทำคะแนนได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะเลย และมีเวลาให้เพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้นค่ะ และหากใน 4 ยกนี้ยังทำคะแนนไม่ได้ แล้วก็จะตัดสินกันที่ power ของเซนเซอร์ค่ะ การแข่งขันกีฬา TAEKWONDO ในปัจจุบันนี้เราใช้อิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะคะ โดยจะใส่เกราะไฟฟ้าและ head guard ไฟฟ้า ซึ่งตัวทำคะแนนก็จะทำได้จากเท้าของเรา เท้าของเราจะมีเซ็นเซอร์ใส่ไว้อยู่รอบๆเท้าเลย ก็ได้แก่หลังเท้า ฝ่าเท้าและส้นเท้าค่ะ และการทำคะแนนจากมือจะไม่มีเซ็นเซอร์ แต่จะไปใช้กรรมการกดค่ะ การทำคะแนนในกีฬา TAEKWONDO มีตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 5 คะแนนเลยค่ะ คะแนนที่ 1 เริ่มจากการใช้หมัด หรือเรียกว่าการใช้ชกค่ะ กีฬา TAEKWONDO นั้นชกได้เฉพาะบริเวณลำตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าชกหน้านี่ก็คือจะผิดกติกาค่ะ การทำคะแนน 2 คะแนนจะได้จากการเตะบริเวณลำตัว สามารถเตะได้ทั้งบริเวณหลังเท้าฝ่าเท้าหรืออะไรได้หมดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน ส่วนการทำ3คะแนนจะได้จากการเตะบริเวณศีรษะค่ะ ก็เราจะเตะท่าอะไรก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น chop kick round kick ได้หมดเลยค่ะ ส่วนการทำคะแนน 4 คะแนน จะได้จากการหมุนเตะบริเวณลำตัว ก็ไม่ว่าจะเป็น back kick turning round และท่าแปลกๆอีกมากมายค่ะ และการทำคะแนนที่มากที่สุดก็คือการทำคะแนน 5 คะแนนค่ะ ได้จากการหมุนเตะบริเวณศีรษะ ก็ได้แก่ท่า turning round หัว สวิง และท่าแปลกๆที่นักกีฬาแต่ละคนมีความสามารถไม่เหมือนกันค่ะ การทำฟาวล์ในกีฬา TAEKWONDO เราจะเรียกว่าคำเจิมค่ะ การทำฟาวล์ในแต่ละครั้งนั้นจะเป็นการบวกคะแนนให้คู่ต่อสู้ 1 คะแนน ใน 3 ยกนี้เราสามารถทำคำเจิมได้ไม่เกิน 10 ครั้ง ถ้าหากเกิน 10 ครั้งเราจะถูกปรับแพ้เลย แต่ในส่วนของยกที่ 4 นี้ เราสามารถทำคำเจิมได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นค่ะ เหตุการณ์ในการตัดคำเจิมแต่ละครั้งเดี๋ยวนี้จะยกตัวอย่างมาสัก 3 เหตุการณ์ให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เหตุการณ์ที่ 1 กรรมการจะตัดคำเจิมก็ต่อเมื่อนักกีฬาออกนอกสนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออกเท้าเดียวหรือออก2เท้าก็จะโดนคำเจิมค่ะ เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือนักกีฬาล้มค่ะ กรรมการก็จะตัดคำเจิม เพราะว่าอยากให้นักกีฬาได้สู้และก็ไม่อยากให้ล้มหรือว่าถ่วงเวลากันค่ะ เหตุการณ์ที่ 3 ก็คือนักกีฬาเตะต่ำกว่าเกาะลงไปก็จะโดนคำเจิมค่ะ ในส่วนของการประท้วงในรอบก่อน semi-final โค้ชจะมีการ์ดเพียงแค่คนละ1ใบเท่านั้นนะคะ ถ้าหากประท้วงผิดพลาดหรือไม่เป็นผลโค้ชก็จะถูกยึดการ์ดไปตั้งแต่รอบนั้นเลย จนกว่าจะเข้ารอบชิงโค้ชถึงจะได้การ์ดใบใหม่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้นิดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ในการดู TAEKWONDO ให้สนุกมากขึ้นค่ะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามนิดได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ก็อย่าลืมไปกดให้นิดกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย